สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นผู้ที่เกิดช่วง 16 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนนะคะ 16 สิงหาถึง 16 กันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คลิปนี้เราจะเป็นคลิปที่ดูเกี่ยวกับเรื่องครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง และไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวสิงห์เป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวสิงห์10 ใบค่ะ ได้ยินเสียงไก่ไหมคะ10แล้วเนาะ2 4 6 9ยังเหลือ4 5 6 7 8 9 10 10ละ ได้ยินเสียงไก่เนาะข้างบ้านเลี้ยงไก่ค่ะก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าเสียงเข้าไปในคลิปเนาะ ชาวสิงห์ ว้าว ไพ่ดีจัง ชาวสิงห์ ไพ่สวยค่ะ เยี่ยม ชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์ช่วง2 อาทิตย์นี้เนี่ยคุณจะรู้สึกค่อนข้างรักอิสระนิดนึงเนาะทำอะไรจะค่อนข้าง feel free อะรู้สึกอิสระรู้สึกทำอะไรนอกกรอบทำอะไรที่ ไม่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของใครอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขกับตัวเองนะคะชาวสิงห์ถือว่าดีนะคะดีมากๆเพราะว่า คนเราถ้าเรามีความสุขกับตัวเองได้เนี่ยก็แทบจะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลยเนาะชาวสิงห์2 อาทิตย์นี้คุณมีความสุขนะคะคุณมีอิสระคุณรู้สึกว่าคุณได้ผ่อนคลายคุณไม่ถูกบีบบังคับคุณไม่ถูก กดดันจากอะไรเลยนะคะในเรื่องของงานเนี่ย น้อง เห่า แป๊บหนึ่งนะคะ น้อง อย่าเห่า ในเรื่องของงานนะคะงานเนี่ยในช่วง2 อาทิตย์นี้ของชาวสิงห์นะคะงานถือว่าดีมากนะคะงานเนี่ยลูกน้องเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นหัวหน้าที่เขาให้ความเคารพนับถือยำเกรงเลยนะก็ดีนะคะลูกน้องก็ช่วยเหลือดีนะคะอยู่ในโอวาทอยู่ในคำสั่งคือเรามอบหมายอะไรไปเขาก็สามารถทำให้สำเร็จตามที่เราต้องการได้นะคะส่วนหัวหน้าเนี่ยเขาก็ เอ็นดูคุณนะคะรักคุณให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาคุณเป็นค่อนข้างเป็นกรณีพิเศษในช่วง2อาทิตย์นี้นะแล้วก็ให้อิสระคุณอย่างที่บอกนะคะคุณค่อนข้างมีอิสระในการที่จะทำอะไรในช่วง2อาทิตย์นี้สูงลูกค้าเองก็ให้การสนับสนุนนะคะให้กับความรักความเอ็นดูคุณค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นช่วง2อาทิตย์นี้นะคะชาวสิงห์คนไหนที่ต้องการยอดขายหรือว่าต้องการเพิ่มรายได้หรือต้องการ คำสั่งซื้อเยอะๆนะคะช่วงนี้คุณไปอ้อนลูกค้าได้เลยเพราะว่าลูกค้าจะให้ความเอ็นดูคุณเป็นพิเศษมากๆมีความ อ่อนหวานมีความละมุนละไมนะคะคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหาสมาคมเป็นคนที่ไว้วางใจได้เพราะฉะนั้นการที่จะซื้อกับคุณเนี่ยมันก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นนะคะช่วง2อาทิตย์นี้เป็นช่วงของคุณเลยนะชาวสิงห์ถ้าคุณจะเริ่มทำยอดขอออเดอร์ลูกค้าก็ขอช่วงนี้ได้เลยนะคะจัดไปหนักๆนะคะแล้วก็ การเงินนะคะในช่วง2อาทิตย์นี้ของชาวสิงห์การเงินของชาวสิงห์เนี่ยสิ่งที่คุณรอคอย หรือว่าคุณหว่านเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่น กองทุนกองสลากเงินที่คุณไปลงทุนอะไรเอาไว้เนี่ยมันจะตอบได้ผลตอบแทนมากลับคืนมาในช่วง2อาทิตย์นี้นะหรือบางคนเนี่ยลูกค้าที่คุณเคยไปเสนอขายเอาไว้แล้วเขายังไม่ได้สั่งซื้อนะคะเขาอาจจะแล้วคุณรีบโทรไปตามนะ มันจะเป็นช่วงของคุณที่เขาจะตอบรับแล้วก็กลับมาซื้อคุณเพิ่มนะคะไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่สินค้าที่คุณขายนะคะจะขายสินค้าที่จับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ได้นะคะสินค้าจับต้องไม่ได้ก็พวกประกันเนาะประกันรถประกันชีวิตประกันบ้านอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าคุณน่ะไปเสนอเอาไว้แล้วแล้วยังไม่ได้โทรตามลองโทรตามดูนะคะพี่ ในช่วง2อาทิตย์นี้โอกาสที่เขาจะกลับมาซื้อคุณมันมีสูงนะคะ แล้วก็การเงินของคุณในช่วง2อาทิตย์นี้นะปัญหาของคุณที่คุณอยากมีเงินเยอะๆนะคะคุณต้องทำงานเยอะนะคะคุณต้องทำงานเยอะๆแล้วก็มองไปข้างหน้าเริ่มอะไรใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆทำงานอาจจะไม่ใช่เป็นงานที่เป็นจ็อบเดียวอาจจะต้องทำ2จ็อบ3จ็อบขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะให้ได้เงินเข้ามาเยอะขึ้นถ้าคุณทำจ็อบเดียวมันก็จะได้จ็อบเดียวนะคะแต่ถ้าคุณทำเยอะๆก็จะทำได้มากนะคะช่วง2อาทิตย์นี้คุณจะมีไอเดียเยอะนะจะ มีคนเข้ามาคุยหรือไปคุยกับคนพบปะผู้คนแล้วมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆปิ๊งไอเดียใหม่ๆขึ้นมาที่จะมาช่วยหาเงินได้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาเรื่องความรักนะคะความรักของชาวสิงห์เนาะ2อาทิตย์นี้ความรักของคุณเนี่ย ก็รักกันดีนะถ้าใครอยากมีบุตร2อาทิตย์นี้มีได้นะคะ2อาทิตย์นี้มีโอกาสที่จะมีบุตรได้บุตรมาเนี่ยก็ดีด้วยแต่ช่วง2อาทิตย์นี้ แฟนคุณหรือคู่คุณเนี่ยเขาจะเป็นคนตรงๆนะจะพูดจาตรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยพูดตรงมาแล้วถ้ารับไม่ได้ก็เดินหนีไปก่อนนะคะเขาจะพูดตรงๆพูดแรงๆพูดแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ใช้คำแบบ ปลอบประโลมนะค่อยๆตะล่อมตะล่อมมาเนี่ยไม่ใช่เขาก็จะพูดฟันธงมาเลยอย่างสมมุติว่า เราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะแล้วแต่งตัวออกมาเราก็อยากให้แฟนชมนะเราก็บอกวันนี้ฉันสวยไหม เขาก็จะแค่ แค่เนี้ยก็จะตรงๆแล้วก็สวยแต่ว่าไม่ได้สวยว่าอุ้ยสวยจังเลยเธอน่ารักมากเลยชุดนี้เธอใส่แล้วสวยเขาจะไม่อธิบายอะไรยืดยาวแบบนั้นก็จะตอบสั้นๆตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถือสานะคะ2อาทิตย์นี้เรารู้แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะนะคะ ส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนนะพบปะผู้คนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่ พูดตรงๆ พูดอะไรที่แบบตรงเป้าอ่ะไม่ค่อยอ้อมค้อมในช่วง2อาทิตย์นี้คุณตัวคุณเองคุณก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ย การที่จะเจอมิตรภาพใหม่ๆที่จะสานต่อความสัมพันธ์อะไรเนี่ย ก็ยังมองไม่เห็นแต่ว่าโอกาสที่จะเจอคนเจอไหมเจอแน่ๆนะคะแต่คนคนนั้นจะใช่คนที่คุณเลือกหรือเปล่าก็ต้องดูกันไปก่อนนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพ จากหน้าไพ่เนี่ย ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเลยมีแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆลื่นหกล้มอะไรพวกนี้นะคะเท้าพลิกเท้าแพลงไปเหยียบหินตะปูอะไรพวกนี้นะคะอุบัติเหตุเล็บขบก็ได้เนาะแล้วไปตัดเล็บแล้วโดนเนื้อเลือดไหลอะไรนี้ก็ได้นะคะเป็นลักษณะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่ได้รุนแรงอะไรนะก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าสุขภาพก็แข็งแรงดีการเงินดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะ การงานก็ดีโดยรวมแล้วดีค่ะดีมากๆด้วยสำหรับชาวสิงห์นะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเช่นเคยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามาผู้อ่านขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ขอให้ชาวสิงห์ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านแล้วก็สมความปรารถนาในทุกๆสิ่งนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ